สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่สวัสดีครับ พ่อใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พาพ่อใหญ่ย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาชมวิวข้างหน้าเนาะจ้ะ
Da ist es, wird schön, schau, Sonne. Aber Nachmittag, Abend kommt Regen, Schnee.
พ่อใหญ่ว่ามื้อแลงสิมีฝนตก แล้วก็หิมะลงอีกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวไปทางไหนก็เป็นสีขาวเนาะจ้ะเนาะ ช่วงหน้าหนาวก็อากาศก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ค่อยมีแสงแดดจ้า แต่วิวสวยจ้า วิวสวย พาพ่อใหญ่ย่างออกกำลังกายพาเบิ่งเห็ดหูหนูพร้อมจ้า กำลังสิออกเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเริ่มสิออกดอกน้อยๆจ้ะ ทางนั้น อัมเซเนาะจ้ะเนาะ พวกน้องอยู่บนภูเขาเนาะจ้ะนี่ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้จ้า หน้า หนาว
Sentis. Kannst
โว
Da, diese Berg, wo du jetzt filmst. Wir fahren hin. Eine Stunde mit Auto.
บรรยากาศบ่ายโมงจ้ะ ย่างออกกำลังกายบ่ายโมงนะจ้ะ เสียงลมพี่น้อง ลม สวิตเซอร์แลนด์ habe Sonne.
Ja. Ein bisschen.
แสงแดดอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แต่สิพาพ่อใหญ่ย่างออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ต้องระวังการย่างออกกำลังกายจ้ะ ทั้งน้ำทั้งหิมะเนาะจ้ะ หิมะมันละลายฝนตกใส่จ้ะ ตาเว้นจ้ะ <laughs> ตาเว้นบ่มีแสงแดดจ้ะ พาชมวิวสวยๆเนาะจ้ะ อากาศหนาว ช่วงอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าว่ามีแสงแดดจ้า แต่ก็ความสวยงามเนาะจ้ะเนาะ
Dahin. Schweizer, ja.
อุ้ยอุ้ย <laughs> เหยียบหิมะสะเทียน อันนี้คือเมืองสวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้ะนี่ พูนขาวๆภูเขาขาวๆ สวยๆเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศหนาวแต่วิวก็สวยจ้ะ